สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่อง NEWRUNNER Channel นะครับผม ทริปนี้นะครับเราจะไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพื่อจะไปชมแข่งขัน MotoGP นะครับ หรือ OR Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสาม นะครับผม จริงๆแล้วอะครับ คือผมอะเคยไปดู MotoGP มาแล้วครับ ประมาณ สอง ครั้งนะครับ ครั้งสุดท้ายที่คือไปดูก็คือก่อนที่จะเอ่อมีโรคระบาดโควิดนะครับ แล้วก็เป็น ปีสุดท้ายที่ The Doctor Valentino Rossi นะครับ ประกาศแขวนหมวกกันน็อกนะครับ MotoGP นะครับ สนามนี้นะครับมีความสำคัญสำหรับคนไทยนะครับ ก็คือมีนักแข่งชาวไทยนะครับ หนึ่งคนนะครับ ที่ชื่อว่าเจ้าก้องนะครับ สมเกียรติจันทานะครับ อยู่ เอ่อ อยู่ทีม เอดิมิสึนะครับ Honda Asia Thailand นะครับ ซึ่งตอนนี้ฟอร์มการขับขี่นี่คือร้อนแรงมากครับ ได้โพเดียม สอง สนามติดนะครับ แล้วก็ได้แชมป์สนามที่ เอ่อ โมเตกินะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ผมก็ออกเดินทางวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นวันซ้อมนะครับ ส่วน วันเสาร์ ยี่สิบแปด เป็น sprint race นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ก็คือวันแข่งจริงนะครับ ก็กิจกรรมไม่มีอะไรมากครับ ก็คือวันศุกร์ก็ตั้งใจว่าจะไปดูคอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ตที่จะไปก็ มีนักร้องสองคนนะครับ ก็คือ เอ่อ พี่ซานินะครับ แล้วก็ Fucking Hero นะครับ ก็ลุ้นอยู่นะครับว่าเรามาช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่า เอ่อ น่าจะสนามที่แล้วนะครับ ประเทศไทยรู้- รู้สึกว่าฝนจะตกหนักนะครับ แล้วก็หยุดการแข่งขันไปนะครับ ก็ลุ้นอยู่ว่าปีนี้นะครับ เราจะเจอฝนหรือเปล่า แต่โชคดีมากนะครับ ครับ ขนาดขาไปก็คือยังไม่โดนฝนเลยนะครับ อากาศปลอดโปร่งมากเลยครับ หลังจากที่เราเข้าที่พักนะครับ เราก็ อ่า อาบน้ำแต่งตัวนะครับ แล้วก็เดินทางมาที่สนามเพื่อจะมาดู คอนเสิร์ตนะครับ สำหรับคนที่ซื้อบัตร MotoGP ไว้แล้วนะครับ สามารถเข้าชมได้ทันทีนะครับ แล้วก็สำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ สามารถซื้อบัตรเข้างานได้นะครับ น่าจะร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มีรถบริการส่งถึง หน้าประตูคอนเสิร์ตเลยนะครับ ก็ไปถึงนะครับ พี่ซานิก็กำลังขึ้นวงอยู่เลยนะครับ ก็ตามบรรยากาศเลยนะครับผม
เพราะไม่ต้องการจะตอบและย้ำ ซ้ำหัว
หลังจาก อ่า พี่ซานิลงนะครับ ก็จะเป็น ถึงเวลาของ Fucking Hero นะครับ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละครับ นั่นก็คือถึงเวลารถแห่นะครับ รถแห่ปีนี้มีสองคันนะครับ ปกติผมเห็นแบบจอดกันพึบเลยนะครับ แต่ก็มันไปอีกแบบนะครับ สักพักผมได้ยินเสียงที่คุ้นเคยนะครับ นี่มันโชครถแห่นี่ อ่า ก็จริงนะครับ หัวฟูๆนะครับ แล้วก็เป็นโชครถแห่นะครับ ที่มารับงานร้องให้กับรถแห่คันแรกที่เปิดวงนะครับ ต่อกันด้วยเช้าสปินเลคนะครับ เราก็รีบออกมาแต่เช้านะครับ เอ่อ เป้าหมายวันนี้นะครับ เราก็จะมาตรงที่ Hero Walk นะครับ เพื่อจะตามล่าลายเซ็นนะครับ ผม ผมก็เลยแบกหมวกมาสองใบเลยครับ โชเอะใบหนึ่ง แล้วก็อารีใบหนึ่งที่เป็นนากากามินะครับผม รถอีแต๊กนี่เป็นที่เลื่องลือนะครับ ในชาวที่ชม MotoGP กันทั่วโลกนะครับ ว่ารถขนคนเข้าสแตนของประเทศไทยเนี่ยถือว่าที่สุดแล้วครับ
การครับมอเตอร์พี อากาศในงานครับ
วันนี้เป็นวัน sprint race แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น Security นะครับ ตรวจกระเป๋านะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ มีพี่ๆคอยให้บริการนะครับนี่ก็เป็น wristband ของเรานะครับ อันนี้คือสีเดียวทุกทุกวันเลยหรือเปล่าครับหรือต้องเปลี่ยนพรุ่งนี้เปลี่ยนใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้เป็นสีน้ำเงิน
อืมโอเคครับ ขอบคุณครับ ไปเราขึ้นไปบนวันนี้จะเป็น race sprint นะ เดี๋ยวเราก็จะ
คุยกับใครอะ
คุยคนเดียว คุยกับแฟนเพจนะครับ ถึงจะมีน้อยแต่ก็มีนะ
ไม่ซื้อเหรอ
ครับคุยกับแม่ซื้อ นี่บัตรบัตรปีนี้ ส่วนนี้ก็เป็น wristband ปีนี้ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งนะ โอเค เราเข้าไปดูข้างในกัน
บรรยากาศนะครับกำลังเป็นรอบ sprint นะครับก็แข่งทั้งหมดสิบสามรอบ
หนึ่งนาทีสองเก้าจุดสี่หกหนึ่งครับ
ตอนนี้รถทุกคันก็เข้าประจำ grid start แล้วนะครับ
อพริเลียเรซิ่ง
สักแป๊บหนึ่งก็จะออกสำรวจสนามก่อนนะครับ เอ็ม สาม เอ็ม สาม นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ MotoGP สองพันยี่สิบสาม ในวันเสาร์รอบ sprint นะครับ อ่าอันนู้นก็จะเป็นฝั่ง
มาดู starting grid ครับฮอร์เก้มาตินในตำแหน่ง
side stand
pole นะครับตามด้วยลูคาบาเล
นะครับ
นี่
side stand
อเล็กซ์เอสปาร์โกครับแถวที่สองมีมาโคเบรสเซกี้ครับแม็กบินเดอร์
front ต่ำ stand อ่านั่นเป็น side stand นะครับส่วนนั้นจะเป็น grandstand ที่เป็นของ
และฟาสโตเมกา เล็กซ์มาเกสครับใน grid starting เจ็ดตามมาด้วยมาร์คมาเกสนนท์อปิยาเลส
เอ่อฮอนด้านะครับ แล้วก็เป็นยามาฮ่านะครับประมาณนี้นะครับ
ในที่สี่เปโดปาตาโรโตครับโรนซาโกและอากุสโตเฟอร์นันเดสใน
โอเค
grid start ที่สิบสอง
ครับเดี๋ยวเรามารอจังหวะช่วงเป็น
ยางเป็น medium medium หน้าหลังเลยนะครับ
สตาร์ทนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ทั้งหมดสิบสอง grid
จบไปแล้วสำหรับ sprint race ครับ ก็เป็นไปตามคาดครับ คนได้อันดับสองก็ได้ อันดับหนึ่งไปนะครับ นั่นคือคอเก้มาตินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้นะครับ เป็นรอบเล็ก นะครับ ว่ามาตินจะ เก็บ ได้อีกไหมครับ เพราะว่าสองแมตช์ที่แล้วก็โดน เอ่อแมตช์ที่แล้วก็โดนโดนหวดไปสามสี่สี่คันเลยครับ เพราะว่า เนื่องจากยางนะครับ ยาง ตัวเองหมดนะครับ โอเค ตอนนี้นักแข่งเริ่มกลับ pit กันแล้วนะครับ
เราอัดไว้เหรอ
หลังจบ หลังจบ sprint เดี๋ยวเราก็จะไป ตามล่าลายเซ็น นะครับ นี้ก็เก็บบรรยากาศหลัง stand หลัง grandstand ให้ดูว่าเป็น อะไรยังไงครับ คืนนี้มีคอนเสิร์ตนะครับเนกาแฟบรุก ผมไม่รู้ว่า ใครรู้จักบ้างนะครับ ผมรู้จักเพลงเดียวคือ <laughs> cover สหายสุรา <laughs> โอเค
Grand Prix and here um, T N T for organizing this, organizing this event for the fan. I think this is really special.
มิเกลวิเอล่าครับ
Everybody can get close to the rider and
เป็นคนต่อไปครับกับเรดบูลเซเดนเช็คทีครับขอเสียงกับดานิเอลโฮกาโดกับฟิลิปโปปาริโอ คนไม่ได้เจอนะครับจะรู้ว่าโฮกาโดเป็นคนที่อยู่กับแฟนๆนานที่สุดเลยครับ
นี้ทากาขึ้นแล้วครับ เรามาดูว่าเราจะได้ลายเซ็นของเขาหรือเปล่านะครับ หวังว่าน่าจะได้นะครับอ่า อุตส่าห์เตรียมหมวกมาเลยครับปากกาพร้อมหมวกพร้อมนะครับ เรามาดูกัน เอ็ก วันแข่งนะครับ ต้องรีบออกแต่เช้า เพราะว่าเราต้องไปจองที่ที่ดีที่สุดนะครับ นี่ก็ ถือว่าสายอยู่เหมือนกันนะแต่จริงต้องเช้ากว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าคนที่สนามจะเยอะแล้วหรือยังนะครับ ครับ ก็คุยกับแม่ซื้อแป๊บ เช้านี้ครับบรรยากาศก็ยังคึกคืนเหมือนเดิมครับ คนเริ่มเข้ามาครับ ทุกคนเริ่มจับจองพื้นที่ว่าอยากจะนั่งตรงไหนนะครับทำเลที่ตัวเองชอบนะครับ ตอนนี้ก็รถ safety car นะครับ ออกมา จาก pit แล้วนะครับสำรวจ เช้า สำรวจสนามรอบเช้านะครับ อืม นี่ก็เป็น ปาร์ตี้ปาร์ตี้ครับ
เดสครับ
นี่ก็เป็น
ไม่ชนะเลยครับปีนี้
โมโตทีนะครับที่กำลังจะ
คะแนน โดย
เริ่มการแข่งขันนะครับ
เรซซิ่งครับ ก็ถือว่า qualify ได้อันดับกลางนะฮะนะครับ
ต่อด้วยโมโตทูแล้วก็โมโตจีพีนะครับ
แข่งสเปนิชนะฮะ
กำลังจะออกตัวนะครับ
แข่งนะครับ แล้วก็ลงนะฮะ มาครับลงมาโค้งซ้าย high speed ครับ เข้ามาแบบโอ้โห racing line แล้วก็ ได้แชมป์เลย หรือไม่ก็จบอันดับที่ สอง โทนี่อัลบาริโนจบอันดับ สิบห้า แชมเปี้ยนเลยนะครับ ต้องมาดูครับ เออต้องมาดู อัลบาริโนก็ไม่ทำชมครับ high speed ขึ้นมาอยู่หนึ่งอันดับครับอุด้าอัลบาริโน
ก้องสมเกียรตินะครับ The King Kong นะครับ ได้อันดับสามนะครับ ในโอมเล็กนะครับถือว่าฝีมือไม่ธรรมดานะครับ เป็นกำลังใจให้นักแข่ง ไทยนะครับผม
จากเบเตอร์ทูสปีดอัพ ลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณสุแห่งไทย สมเกียรติ คันครา นักแข่งไทยของเราครับทำได้ครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญคุณอารันบุญชัยปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ถึงเวลานะครับสำหรับรุ่นใหญ่ MotoGP ครับ นี่ก็จะเป็นรอบ warm up นะครับ มาดูว่า มาร์ตินจะแชมป์ได้ไหม หลังจากที่เมื่อวานแชมป์ sprint race ไปแล้วนะครับ มี race day ดูนะครับว่าจะเป็นไง
เนี่ยครับความเป็นไทยครับเป็นแข่งขันสามอันดับนะฮะ โอเคมาตินจบอันดับที่หนึ่งและ รวมถึงสำหรับเราด้วยครับคุณก็สามารถได้ ใช่ ก็จากการแข่งขันในเมื่อวาน sprint race เนี่ยนะครับคะแนนที่ทำให้ทางฝั่งของโอเคมาตินครับขยับขึ้นมาวันนี้เป็น สามร้อยห้าสิบเอ็ดคะแนน ในขณะที่เปโก้บานิล่าครับ สามร้อยหกสิบเก้าคะแนน เอาครับตอนนี้ เข้ามาที่ข้างหลังนั้นเป็นเปโก้ขึ้นมาถึงอันดับที่สี่แล้วครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายโออาร์กลางปี ไปเลย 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 แล้วครับ สุดมันจาก โอ อาร์ กลางปี MotoGP Thailand นะครับ โอ้โห อันดับหนึ่งอันดับสองสามนี่ มาตินแบดบินเดอร์ แล้วก็เปโก้นะครับ เบียดกันอย่างเมามันเลยแม่ มันจริง ดูที่บ้านกับดูที่สนามนี่อารมณ์ต่างกันเลยนะครับ ยังไงก็ ถ้ามีโอกาสนะครับ อยากชวนทุกคนมาดูที่สนามนะครับ จะได้ ดูบรรยากาศนะครับ ส่วนผมก็เดี๋ยว ปิดทริปเลยครับ แล้วก็กลับกรุงเทพเลยนะครับ สวัสดีครับ